เพลงดังไปไหมอ่ะแป๊บนึงนะ จะตุยแล้วบูมสวัสดีครับ ปากซีดมากเลยอ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวดิ มืดนะ เปิดไฟหน่อย เปิดกับไม่เปิดอะไรดีกว่า ไม่เปิดเนาะ ไม่เปิดดีกว่า คนมันดูดีไม่ตาย ทันทีหาฟรีมีอ่ะท่าท่าท่า ขอฟังเสียงก่อน ขอฟังเสียงก่อน เสียงกำลังเสียงเพลงกำลังดีค่ะโอเคครับ สวัสดีครับพี่สุดา เอางี้ วันนี้ที่มา ทุกคน เห็นอันตรงนี้ไหมเห็นไหมครับ มันคือตัวนี้นะมันคือวิตามินกันแดดซึ่งพี่เฮนจะกินทุกเช้าเลย เดี๋ยวนี้จะมากินให้ดูด้วยกินยังไง มันคือวิตามินกันแดดซึ่งพี่เฮนกินมาแล้วประมาณสามซอง อันนี้ซองที่สาม ซองที่สี่แล้วมั้งซองที่สามสี่ ซองแรกเหมือนจะทิ้งไป กินมาทั้งหมดอันนี้ สองซองแต่อีกซองหนึ่งทิ้งไปละ พี่ก็กินพี่โซดา จะบอกว่า ถ้ากินอยู่แล้วอ่ะ พี่เห็นขอบมามาบอกโปรนะ คือถูกมากๆปกติอ่ะหกร้อยสามสิบใช่ไหม ราคาแบบปกติใช่ไหมวันเนี้ยห้าสี่เจ็ด แต่ต้องใช้โค้ดตัวนี้นะใช้โค้ดเนี่ย Asta Asta Hen Life ซื้อจากน้องเฮนเบอร์ขอบคุณมากนะคะพี่โซดาพี่โซดาถ้ามันกินดีอยู่แล้วอ่ะ พี่เฮนแนะนำให้ซื้อตุนไว้เพราะว่ามันมีโค้ดจาก TikTok ด้วย สวัสดีครับพี่ป๊อกกี้สวัสดีครับ อย่างนี้นะเดี๋ยวพี่เฮนสอนนะ กด อ่ะกดกดเก็บโค้ดไปก่อน เก็บเก็บเก็บตรงนี้ไป ใช้โค้ด ใช้โค้ดอ่าตัวนี้นะ เพราะว่าของพี่เห็นมัน สี่ร้อยขึ้นไปเนาะ ใช้โค้ดตัวนี้ ตัวนี้นะ เฮ้ยทำไมมันเหลือสองร้อยแปดสิบอ่ะ ผู้ใช้ใหม่เหลือสองร้อยแปดสิบ ทำไมมันลดเยอะขนาดนั้นน่ะ ไม่สิ โอเค อ๋อทุกคนพี่เห็นดูผิด ทุกคนนะพิมพ์ พิมพ์ตามพี่เฮนเดอร์ถ้าใครจะซื้อนะ <laughs> ท่าแรกยังไงนะลืม อะไรวะ ท่าแรก ท่าแรกกดลงตึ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 งท่าท่า ท่าท่า ท่าท่าท่า ท่าท่าท่าเออท่าท่าท่าตึงตึงชะ ตึงตึงชะ ชะ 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 จะจะปุ่ม จุ่มซุ่ม attitude attitude อะไรต่อ attitude attitude เหรอแล้วก็ตึงตึงเหรอตึงตึงตึงตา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  โคตรเร็วอ่ะเร็วเกินตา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  ตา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  yes yes ปะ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 นะตา ตาตาเตอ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  ไฮ dress dress ตึ๊บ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 ปุ่มปุ่ม ปุ่ม ลิซ่าปุ๊บปุ๊บ ลืมละ พร้อมเดบิวต์ค่ะ ขอบคุณครับ你跳有点性感，谢谢啊。บอกว่าเต้นเที่ยว我的跳舞是不是กดตะกร้านะอย่าลืม พี่ไผ่ ต้องกดนะ เอ็กซ์ จี Baby Monster ชอบเพลงนี้มากไป เคยฟังเพลงนี้กันไหม อ่า ขอบคุณครับขอบคุณที่กดตะกร้านะ เพลงนี้ได้ได้ฟังใน TikTok นี่แหละ อ่า มันขึ้นฟีดตอนที่น้องมาที่ไทยอ่ะแล้วก็ น้องน่าจะร้องไห้เพลงเนี้ยแล้วเราก็มาดู เอ็ม วี เพลงเนี้ยชื่อเพลงว่าเพลง Dream นะ Dream ที่แปลว่าความฝันนะของ Baby Monster เราเศร้าตามเลยอะเราเหมือนเห็นตัวเองอะ คือเหมือนเขาผ่านอะไรมาเยอะมากๆอะ แล้วในช่วงอายุที่แบบว่า อายุน้อยอะอายุแบบ อ่ะสิบห้าสิบหกกันเนาะก็แบบอายุน้อยแหละ แล้วก็แบบเขาต้องมาเจออะไรแบบเนี้ยความกดดันอะไรต่างๆอ่ะเรายอมรับแล้วเราก็ respect มากๆว่า เก่ง เก่งมากๆไหม ทุกทุกเวลา ทุกวินาที มีเธอคนนี้ข้างๆกัน เหมือนมาม้าหรอ เพราะเธอนั้นคือความสุขของฉัน การจะทอดไข่ให้สวย เราต้องมีหน้าตาที่ดีก่อน <laughs> ไม่เกี่ยว เราต้องมีหน้าตาที่ดีก่อนซึ่งหน้าตาที่ดีก็ต้องกินวิตามินกันแดด นะครับ แล้วเราจะทอดไข่สวย เกี่ยวไหม เกี่ยวแหละต้องเกี่ยวละ ไม่ใช่นะครับน้ำมันต้องร้อน พอสมควร แล้วพี่เห็นเป็นคนชอบกินไข่ ไข่ดาวที่ เขาเรียกว่า กรอบนอกอ่ะขอบกรอบๆชอบมากๆจะเป็นคนที่ชอบขอบกรอบๆ การจะทอดไข่ให้สวยนั้นเราต้องตอก ตอกใส่ เหมือนกันเนาะใช่ใช่มันอร่อยมาก เราต้องตอกใส่ถ้วยก่อนนะฮะพี่สนอแหละขอบคุณครับ โดยเราจะต้องเคาะกับไม่ใช่เคาะ โอเคมา ได้แล้ว นี่ ชอบเวลาตอนไข่อะมันลงกระทะมากๆเลย น้ำมันร้อนแล้วครับ จุ่ม โชคดีเท่าไร นี่ไปดูไข่กัน จืบ ไปจ้า ป้า อ้อ เฮ้ยแต่ใบนี้ไม่สวยนะ แตกปะเนี่ย แตกอ่ะ น่าจะเทแรงไปครับ เสียงมันซู่ซ่าดี ไข่แดงแตก เทแรงไปเหรอ เราไม่เป็นไรอร่อยดี ไม่ได้อันต่อไปเราต้องไม่แตก และทุกวินาที เฮ้ยไข่แดงแตกจริงเหรอเนี่ย ไม่เป็นไร เรายังมีอีกสองฟองที่มันจะไม่แตก เอ๊ะ แตกอีกแล้วอ่ะ อ้อยอ้อยอ้อย อ้าวอ้าว น้ำมันกระเด็น โอ้ไข่แดงแตกแล้ว เฮ้ย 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 เคยโดนไข่เคยโดนน้ำมันกระเด็นเข้าตา เฮ้ย โลก เปิดโลกกำบัง ไม่เป็นไรเรามีไข่อีกใบที่ต้อง แก้ตัว แก้มือก่อน จะอยู่ให้ฉันรักมันนานได้ไหม อ้าว อ้าว มีเธอคนนี้ข้างๆกัน我要消失了我要笑ฉันอยากเซียวเหรอฉันอยากจะหัวเราะเหรอ นี่ นี่เคยเซียวเหรอ ไข่แตกอ่ะ อ้า อย่าเข้ามานะ เฮ้ย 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 อย่ากระเด็นมานะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หลบหลบ The Matrix เฮ้ย โอ้ยไข่มันแตกอ่ะเสียดายทำโรตีแม่งเลย เป็นไข่ไข่จาว ไม่ใช่ไข่เดียว我也笑死了เฮ้ยมันกระเด็นน่ะ อย่าเข้ามานะ เฮ้ยเฮ้ยเดือดแล้ว ฟองนี้จะต้องเป็นฟองที่สวยที่สุด การทอด การทอดไข่ที่สู้ชีวิตมาก อ้าว ไข่ระเบิด สวัสดีครับ เย้รอบนี้ไข่สวยนะ
ตอนนี้ฉันติดอยู่ในหนึ่งมิติที่เส้นของ
อย่าลืมกดตะกร้านะครับ
ในหัวใจมันยังคงสูบฉีด
กดตะกร้ากันเยอะๆนะครับ
ใครช่วยวิ่งฉันหยุดเรื่องราวไว้ในฝัน แล้วก็อยู่แค่ในนั้นไม่กล้าลืมตาเพราะว่ากลัวเธอจะหายทุกครั้งที่เธอมามัน
อ้าว ไข่ระเบิด
ให้เรายังอินรู้ทั้งรู้ทุกอย่างนั้นมันปลอมแต่ก็มีความ
อ้าว
ลองให้รู้สึกและสัมผัสกับทั้งหมดความจริงใจหรือว่าคำโกหกเพราะในความฝันนั้นจะเป็นคนเขียนบทที่จะเขียนเรื่องราวให้ไม่มีวันจบ
ทอดกี่ฟองสามฟองครับ ทุกคนไข่ระเบิด ไข่ระเบิด ไข่ระเบิด อันนี้ไม่สวยเลยอ่ะตลกมาก ตลกเหมือนหน้าเราเลย มันจะกรอบไหมอ่ะอันเนี้ยครับ
อะไรฉันยอมเสพติดภาพวรรณกรรม
กรอบเลยเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อน
ฝันฉันฉันฝันเห็นถึงเธอบ่อยมากฉันก็เริ่มต้นใหม่มันดูแค่เป็นเรื่องยากมันไม่ใช่ทุกคนที่จะลืมเองความรู้สึกเก่า
หยิบมาจากตู้เย็นไม่ได้อยู่ในตู้เย็นค่ะ ครับอยู่ข้างนอก
ๆความจริงใจยังรับไม่ไหว
อยู่ตรง
พยายามที่จะไปข้างหน้าแต่ไม่ใช่
ต้นไม้ครับอยู่กับต้นไม้
ที่จริงก็รู้แต่ใจว่าดูเป็นไปได้ยากว่าเธอได้สร้างบางสิ่งที่มันลบไม่ได้ฉันเหมือนนักท่องเวลาย้อนกลับไปในวันดีรู้ทั้งรู้เธอไม่กลับมาแต่ก็ยังคิดถึงเธออยู่ดีไม่ลืมสักที
ทอดอะไรนะ ทอดทั้งลูกหรอถึงระเบิดได้อ่ะโอ้ย มาดิมามา เฮ้ย เฮ้ยมา เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย อุ้ย มาดิ กัปตันอเมริกา เฮ้ย มา มาดิ ก็มาดิครับ แล้วฟองนี้ต้องเป็นฟองที่สวยที่สุด ฟองนี้ไม่สวยไม่เป็นไร แต่ถ้าอยากสวยก็ต้องจิ้มตะกร้านะครับ เดี๋ยวมันหมด เดี๋ยวโค้ดหมดไม่ใช่หรอก อันนี้แหละสวยที่สุด นี่หุยหุยนี่สวยมาก อ้าวไม่ได้ขิงนะ
เราจะเกิดทักทายจากคนที่ไม่รู้
บอกเลย ไม่ได้ขิงครับ อันนี้คือของแท้ครับ
จนกลายเป็นโลกทั้งใบและ
อันนี้ของจริงครับผม อ่ะ สวยไหมล่ะ
เธอยังคิดว่ามัน
เนาะ
หรือเปล่า
อ๋อมาดิ มาดิ มาดิ สวย
เธอจะความเข้าใจจากที่ไม่เคยเข้าใจ
สวย สวยมาก สวยเหมือนคนซื้อเลยครับ ใครซื้อขอให้สวยๆขึ้นไปนะครับ เฮ้
ฉันได้ไหมในวันที่รักของเรานั้นหอมหวานถึงคราที่เราสองคน
ก่อนที่เราจะไป อะไรนะ พี่ต้องทอดไข่ขาวก่อนแล้วใส่ไข่แดงค่ะถึงจะสวยหรอ ไม่เคยทำเลยอ่ะ ปกติก็ทำแบบนี้แหละ แบบ งงๆครับ
เป็นแบบนี้แต่ฉันไม่เคยต้องการให้เธอหายไปจากชีวิต Feeling like the ให้เธอนึกถึงในวันว่าที่เราจะได้รักกัน
ทำอะไรอีกดีอ่ะทุกคน วันนี้เรามีเมนูหมู
เพราะมันไม่ใช่ทุกคน
เรามีข้าว เดี๋ยวเราจะเวฟข้าวเดี๋ยวรอก่อน เรามีไก่ เรามีหมู มีไก่ มีหมู ไปกินไก่ดีกว่า
ผ่านการเรียนรู้
ทำไก่กระเทียมเนาะ
จินตนาการกี่ค่ำคืน
อ ก็บอกแล้วท้องไงแล้วทำไก่กระเทียมดีกว่า ไก่กระเทียม จำได้ไหมในวันที่รักของเรานั้นหอมหวาน สองคนในแค่ตกหลุมรัก feeling like day one มาดิ อะไรอ่ะ เจ้า เจ้า 三只是三个炸鸡蛋，好，三个，三个炸鸡，嗯，三个炸鸡蛋，好。啊，然后，然后我想。
โทษทีคงมันดูดีไม่อายตั้งใจให้เป็น Wanna see me wanna touch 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 Give I say la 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 Don't let it talk blah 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 I'm sorry it's my fault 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 yeah. Wake up ฉันก็พอจะรู้ทำไมใครต้อง break up แต่มันก็ฉันไม่ได้ and you got a face up and I still look so pretty even I have no makeup Yeah ทำให้ฉันดูไม่ดีทั้งที่เรื่องนี้ฉันก็ไม่แคร์ฉันก็ไม่ได้คิดจะไปอยากเป็นใครเธอไม่คิดว่ารู้เป็นเธอไม่มากไปเธอไม่มากไปฉันก็แค่อยากจะฟังไง Yeah ก็ไม่รู้จะจากกันเพื่ออะไร Yeah
好想吃好ไข่ในทัศนคติได้ไหม เป็นไข่ในทัศนศึกษาครับ ไม่เห็น
เธอไปทำให้แฟนใครก็ไม่รู้สึกดีโทษทีคงมันดูดีไม่อายตั้งใจให้เป็น Wanna see me wanna touch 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 Even I say la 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 Don't let it tell me blah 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 I'm sorry it's my fault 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 yeah. Huh, I'm on again. I hesitate. Why is everything my fault? I'm not in the game. Fucking sake, told team it's hot as hell. If it hundred cause I'm saying I take him to hospital, yeah.
ไม่เสร็จสักทีอ่ะ
มองที่ตาแกไปคิดมากมาย crazy Make me too open wide.
อ๋อเราจะกินกับซุปมิโซะด้วยนะทุกคน นะสวยดิ
Lady wanna set me lady.
เก็บก่อนนะใครเก็บ ต่อไปเราจะเป็น ไก่ กระเทียม ไก่กระเทียมที่จริงใจแป๊บหนึ่งนะ เดชบาทาทา เดชลาลาลาโลเลลาบลาบลา ฟาฟาฟาเย่你喜欢跳ทุกคน ผมก็ยาวไวมาก ผมยาวนะครับ กินดีกว่า ไม่พูดแหละ อยากให้กินอันไหนก่อนครับไลฟ์กลางคืนไม่ค่อยได้ไปหาเลยไม่เป็นไรเลยครับ นี่ไงก็มาหาแหละขอบคุณมากๆที่แวะมาหานะครับ เอ เอส เอ็ม อาร์ อ่ะมา เอ เอส เอ็ม อาร์ อุ้ยเพลงบิวกินพอดีเลยอะ ไม่อยากต้องฝืนใจที่ขัดขืนเพราะว่ามันไม่ใช่ทุกคนว่ากินข้าวตอน กินข้าวตอนร้องเพลงอะกินเพลงเฮ้ย กิน กินข้าวตอนร้องเพลง ร้องเพลงตอนกินข้าวเออ เขาบอกว่าจะได้แฟนแก่จริงปะ เออทำไมอ่ะ ผมว่าไม่น่าใช่หรอกเขาหลอก หลอกว่า จะได้แฟนแก่เพราะไม่อยากให้ ข้าวมันติดคอเถอะ ไม่จริงครับ เขาบอกว่ากินเออร้องเพลงตอนกินข้าวจะได้แฟนแก่แล้ว แล้วต้องทำ แล้วต้อง แล้วต้องร้องเพลงตอนไหนถึงจะได้เป็นแฟนเธอครับ ร้องเพลงในครัวปะอ่ะลองดู อ๋อมันเป็นการสอนมารยาทโอเค พี่จะบอกว่าผมอ่ะมารยาทไม่ดีเหรอ หรือว่าพี่จะบอกว่าหมาม้ามารยาทไม่ดีเหรอ แป๊บหนึ่งขออนุญาตงงก่อน อร่อยไหม เฮ้ยอร่อยอยู่
ทีฉันก็แยกทิ้งไป เก็บไว้แค่สิ่งที่ดี